ขี่ม้ากับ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  กับกับ กับ
ดึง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 
อืม
ดึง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 
ไหนยิ้มหวานหน่อย อืม ขี่ม้ากับกับ อันนี้หนูมาทำอะไรคะ หนูมาทำอะไรคะ หนูมาทำอะไรคะ คนสวย หืมหืม หืม หืม ไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
อย่า ขึ้นข้างหลัง
น่ะไปขึ้นฝั่งนู้น ค่ะ
ก้าวก้าวขึ้นไป
ไหนลองก้าวขึ้น ขึ้นเองได้ไหม
ขึ้นไปทีละขั้น ขึ้นไปอีก ติดขาลงไป
<laughs> อีก เอา อีกรอบไหม อีกรอบไหม
มา ขึ้นข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังอยู่ตรงไหนไปขึ้นข้างหลังไปขึ้นบันได
ขึ้นเข้าไป ก้าวขาขึ้นทีละขั้น ขึ้นอีกทีละขั้น
ชื่อ <laughs> ไปไหนไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่ไป